สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเรา มา เทศกาล
Om Tuk
Bon Om Touk Bon Om Touk นะครับ ก็เป็นเทศกาลใหญ่ของคนกัมพูชา ตอนนี้เราอยู่กันที่พนมเปญนะฮะไปดู การแข่งเรือกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันโอ้คนเยอะมาก ไปกันไปดูการแข่งเรือกันก่อน มีหอยครับ ไปดูแข่งเรือกัน โอ้ คนเยอะมากครับตรงนี้ ก็จะแข่งทีละ2คู่นะครับ นี่ประมาณนี้
សួស្តីបងឈ្នះឬក៏ចាញ់ចង់ឈ្នះហ៎បងចង់បានថាមពលអត់បងងាកមើលលើតិចមើលមានតិចនៅអូខេបងជើងក្រោយយើងទៅឈ្នះទៀតណាបងណា ចាញ់បងវិញអបអរសាទរជើងនឹងឈ្នះទៀតបងណាអូខេបងបាទបាទចាញ់ឲ្យជូនពរទៀតអូខេអបអរសាទរជើងក្រោយឈ្នះទៀត
ร้อนมากครับ เรานั่งกันข้างล่างเลย ประมาณนี้ คนเพียบ
បាទសួស្តីបងឈ្នះឬក៏ចាញ់បងមិញអូខេបងណាថ្ងៃស្អែកយើងយកឈ្នះវិញណាហ្នឹងហើយ
นี่ครับแข่งเรือที่กัมพูชาแล้วก็จะแข่งประมาณนี้ ไม่รู้ลำไหนเป็นลำไหนเลยครับ หิวน้ำมากอะ กินน้ำก่อนครับ เป็นลม
អាយ៉ាឈ្នះហើយបងមិញឈ្នះអត់អបអសាទរបង
โอ้ครับของขายเพียบเลยโอ้โห ของขายเพียบเลย แล้วมีหน่อไม้ด้วย เอาปูไหมล่ะ เห็นปูขายอ่ะ เดินกลับบ้าน
មកដល់ហើយកាបូបមួយ 15000
วนทางเนี้ย นะ วนหาไอ้นี่มา ไม่ดีอ่ะ กันด้วยนะ นี่ วัยรุ่นขแมร์ วัยรุ่นขแมร์ เหมือนเข้ากล้องแมร์
មានធុងម៉ូតលក់10000រៀល វាំងននបណ្ដោយ3ម៉ែត្រទទឹង2ម៉ែត្រកន្លះ
เอาฝาไหม
លក់ 15000រៀល សម្រាប់ពូកលក់15000រៀល អង្រឹងលក់10000រៀល ក្រោមខ្នើយលក់3 5000រៀល មុងសាច់ក្រណាត់ថៃបណ្ដោយ3ម៉ែត្រទទឹង2ម៉ែត្រលក់15000រៀល មុងបណ្ដោយ2ម៉ែត្រទទឹង1ម៉ែត្រ8លក់10000រៀល វាំងននបណ្ដោយ3ម៉ែត្រទទឹង2ម៉ែត្រ
นั่งกินอาหารนะครับ
มีปอนเท่าไหร่
ปีปอนตีสอง 2,000
គ្រប់មុខ
ใบปอน 3,000
វាពី promotion បញ្ចុះតម្លៃពិសេសណា1រៀល5រៀលឬសល់តែមកពី10000រៀល15000 10000រៀល15000 10000រៀល15000ណាបងប្អូន
เดี๋ยวเข้านี่ก็ได้นะ
នៃការប្រណាំងទូក3លានរៀល នគរបាលរក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់និងសន្តិសុខសង្គម5លានរៀល ក្រុមពេទ្យនិងក្រុមអនាម័យបោសសម្អាត2លានរៀល ក្រុមបច្ចេកទេសគូគងទូកមុនការប្រកួត3លានរៀល
ของขายเพียบครับ
ក្រុម គ្រប់គ្រងទូកនិងកន្លែងស្នាក់នៅរបស់កីឡាករប្រណាំង ទូក
กระเป๋าหลุยเต็มเลยครับ
500,000រៀល និងក្រុមបម្រើការនៃគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំបុណ្យជាតិអន្តរជាតិ500,000រៀល
น้ำอ้อยครับ โอ้โห ขอบคุณ เนี่ยมาลองน้ำอ้อยกัน
คน
มาลองน้ำอ้อยกันครับ
หวานชื่นใจ
แบบไปนั่งดูเรือ2 ชั่วโมงเลย
มา ขอบคุณค่ะอร่อยไหม
ชะงันชะงัน <laughs> อร่อยครับชะงันแปลว่าอร่อยนะ นี่
เอาอีกไหม
ไปกัน หาทางกลับบ้านกันเราตอนนี้
5 เหรียญโอเคเลยนะ
ไปหาโบกรถตุกๆกันครับ พามาเดินตลาด ตรงนี้เป็นตลาดโอมาร์เก็ตนะตลาดเก่า ตลาดเก่าแก่ ใช่เราเคยมา
ឃើញវារៀងសាច់
แต่ยังไม่ตายนะ
How much ฮะ
How much for 1 kilo?
1 គីឡូម៉ាម៉ា45,000រៀល
อ๋อ10 เหรียญ
กี่เหรียญนะ
4,500ไอ้45,000
Still alive.
อืม
Still alive.
10เหรียญเหรอ
Alive.
For 1 kilo.
จะเอาเลย
ก็สามตัวไหมเรากินตัวละตัวแล้วก็ให้ยืน
ลองดิ เอาตัวที่ตายอ่ะ
อันนี้ตายแล้วหนึ่ง